สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวน้ำมะพร้าวของ RU COCO นะคะ ปกติแล้วเนี่ย RU COCO เขาจะมีน้ำมะพร้าวอยู่ 3 แบบ แบบที่ 1 ก็คือจะเป็นน้ำมะพร้าว 100% นะคะ กล่องจะเป็นสีฟ้าเลย กล่องจะเป็นสีฟ้า ส่วนอันที่ 2 ก็คือจะเป็น RU COCO ที่ผสมวิตามิน C และวิตามิน B อันนี้สีสันสดใสมากเลย โดยส่วนตัวแล้วเราชอบแพ็กเกจของอันนี้นะ สีฟ้าอันนั้นก็ดูอันที่เป็นแบบ original อ่ะแบบ 100% อันนั้นก็สวยดีค่ะ อันนั้นก็เป็นแบบสบายตาดี อันนี้ก็จะเป็นแบบสดใสสดใส ต่อมาตัวที่ 3 จะเป็น Coconut Drip Coffee อันนี้ก็คือจะเป็นกาแฟผสมมะพร้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบทานกาแฟด้วย แล้วก็ชอบน้ำมะพร้าวด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลย ส่วนตัวแล้วเราชอบนะ เราชอบเพราะว่าแบบก็คือมีทั้งกาแฟ มีทั้งมะพร้าว และพกพาสะดวก แพ็กเกจก็สวยด้วย ดูดีเนาะ แล้วก็รสชาติใช้ได้ เราจะมาดูกัน คือเราอะกินมาแล้ว แล้วเรากินบ่อยด้วย ทีนี้เราจะมาเทให้ดูเลยว่าแบบสีข้างในมันเป็นยังไง แล้วก็รสชาติมันจะอร่อยขนาดไหน เราจะมาเริ่มกันที่ RU COCO ที่ผสมวิตามินนะ ทีเนี้ยโดยปกติแล้วอ่ะเราเป็นคนชอบออกกำลังกายใช่ไหม พอออกกำลังกายเสร็จก็แบบอยากหาอะไรดื่มแล้วแบบสดชื่นมีประโยชน์ด้วย เราก็เลยเลือกที่จะดื่มตัวนี้ ก็คือ ได้ทั้งเกลือแร่ได้ทั้งวิตามินมีประโยชน์ด้วยนะคะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จ เราก็ดื่มเจ้าตัวนี้ไปเลย เรามาดูกันเลยค่ะ ดูเลย งับ ก็จะมีความขุ่นนิดนึง แต่ก็เป็น ก็เหมือนน้ำมะพร้าวเลยอ่ะ เหมือนเลยนะคะ นี่เทไม่หมดขวดนะ ยังไม่หมดกล่อง เทยังไม่หมดกล่องนะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นประมาณนี้เลย ไหนเรามาชิมกัน สดชื่น อร่อย หอม แล้วก็แบบมีความหวานแบบที่ไม่ได้หวานมากแบบ ก็เป็นธรรมชาติดีนะคะ ก็โอเค เราชอบตัวนี้ ส่วนถัดไป เราจะมาดู ตัวที่เป็นกาแฟ เป็นดริป เขาบอกว่าเป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้าคั่วบด 100% ตอนนี้เพิ่งออกมาใหม่แบบ คือตอนนี้กินแล้วติดเลยอ่ะ เพราะว่า ก็พกง่าย ตอนเช้าถ้าสมมติแบบ รีบใช่ไหมคะ ก็ใส่น้ำแข็ง แล้วก็เทจบ ได้กินแล้วกาแฟมะพร้าว สะดวกมากเลย เราจะมาดูแบบ อันนี้เราจะใส่น้ำแข็งกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กันนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งกันด้วย น้ำแข็ง วับ เฮ้ยหล่น <laughs> เฮ้ยหล่นอีกแล้ว หล่นเก่งมากหล่น ไม่ควรตักเนาะมันจะเทเลยเนาะ โอเคอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะ หล่นเก็บก่อน ค่ะเราก็มาต่อกันที่กาแฟมะพร้าวตัวนี้เลยนะคะ มาดูกันเลย นี่ อันนี้คือเราจะทำแบบใส่น้ำแข็งเนาะ ฟาบ วาบ ก็จะเป็นสีกาแฟแล้วก็เราจะมาดูกันว่ามีกลิ่นมะพร้าวไหม เป็นมีกลิ่นหอมของกาแฟแล้วก็มีความหอมของน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ มันก็จะแบบมีความกลมกล่อมละมุน ละมุนทั้งกาแฟละมุนทั้ง ความเป็นมะพร้าวเนี่ยจะพลาดได้ยังไงต้องไปลองต้องไปลอง อร่อยชอบสดชื่น คือแบบ ไม่ได้กาแฟ แบบเข้มมากแล้วก็มีความละมุนหอมของมะพร้าวนะคะแบบละมุนจริงๆอ่ะชอบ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  คือถ้าเกิดใครชอบไม่หวานเนี่ยน่าจะถูกใจเลยแหละเพราะว่าเป็นความหวานที่ได้จากน้ำมะพร้าวอ่ะเราว่านะ งั้นก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ใครอยากลองก็ไปจัดมาได้เลย